อาบน้ำแล้วจ้า ผมชื่อสมายนะครับ ผมจะอาบน้ำแล้วนะครับ วันนี้ น้อยอาบไปแล้วแล้วจะสมาย หนาวแล้วลูก ปุ๊บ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  แป้งแป้งครับแป้ง
ฮ้อนยุ่นบ่
ถูถูถูครับถูถูครับเอายืนลูกยืน
ฮ้อนฮ้อนอยู่
ยืนตรงตรงยืนตรงตรงเลย
น้ำจักหน่อย
อาบน้ำด้วยครับ เดี๋ยวก็หลบไปก่อน <laughs> ยืนครับยืน ไปกันหลบไป ยืนครับยืนยืนครับยืนยืนครับ ยืนครับยืน เอาเลยครับ ล้างหน้าก่อน ผมอาบเสร็จแล้วครับผมไปเช็ดตัวนะครับอ่ะไปลุกไป เช็ดตัวเด้อเออเช็ดตัวแล้วค่ะ อ่ะเช็ดตัวลูกเช็ดตัวก่อนแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาเช็ดโตเช็ดโตเช็ดโตโอ้ฝุ่นแดดฝุ่นแดด
ไม้มาเช็ดตัวก่อนลูกแล้ว
เช็ดโตเร็วเร็วเร็ว
ไม้มา เอาผ้ามาลูกลูกลูก อ้าวใครจะมาแล้วเช็ดตัวเอาเช็ดตัวเร็วอ้าวใครจะเช็ดตัวก่อนแล้ว
เร็วเร็ว อ้าว อ้าวผู้ใดเรียนเก่งวะ ขโมยเรียนเก่งแท้
โอ้โหเอาลูกเอาลูกเอาลูก ไม้มาลูกมา ไม้มาเด้อ เอาไม้มาโอ้คนนี้ก็จะเช็ดตัว ขโมยอ่ะ เอาเลยลูกเอาเลย ไม้มาเร็วลูกไม้ ไม้มาเร็ว มาสิครับมาสิครับ อาจจะทำที่นะคะ มาลูกมา มาลูกมาเช็ดตัวก่อนแล้ว
โอ้โห เก่ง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 
อ่า
โอ้ยเพิ่นก็มักย่องเนาะแห่มึงเอ้ย
เอาเร็วเร็วเร็วเอาเช็ดตัวเช็ดตัวเร็ว เช็ดตัวเร็วเช็ดตัวเช็ดตัว
มาเร็ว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  เร็ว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  เอาเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
เช็ดตัวครับผมเช็ดตัวแล้วนะครับอาบน้ำแล้วนะครับ อาบน้ำแล้วนะครับ
น้อยเด็กน้อย
อาบน้ำแล้วครับ เอาทำไมไม่เช็ดตัวเองเช็ดตัวเองตัวเองเร็ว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 อ่ะเช็ดตัว
เอาเอาเอาป้องกันแล้วเอาเอา เอาเอา เอาแล้ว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  เอาแล้ววันนี้เอาเอา อย่าให้ได้เด้อ มอย
มาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วมานี่แล้ว อ่ะ <laughs> มาแล้วแล้วก็